สวัสดีตอนเช้าคน
ทุก
เขาเป็นอยู่ขับรถสีเขียวมาที่มองโกเลียใน ที่นี่เขานอนรอรับของราคาถูก2 ใบ ครั้งหน้าจะเขียนชื่อเขาย้อนหลัง นี่คือสถานที่ตั้งแคมป์เมื่อคืนนี้ มองดูทะเลสาบนี้ ว้าว พื้นน้ำทั้งหมดเย็นแข็ง นี่คงเป็นบ่อน้ำ เขาลองเดินบนพื้นน้ำแข็งครั้งแรกจะมีความเจ็บปวดมากมาย นี่ก็เป็นน้ำแข็ง อย่ามองว่ามันเป็นน้ำ มันก็เป็นน้ำแข็ง แต่มีโอกาสที่จะตกลงไป ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาโหลดของ เขาเล่นสนุกอยู่ที่นี่ ว้าว พื้นหญ้าก็แข็งตัว เขากอดหัวแน่นใจร้อน เขานี่แหละ พระเจ้า ตรวจสอบทำความสะอาดใหม่ ตอนนี้ต้องไปโหลดของแล้ว ขับรถ6 ล้อมาเป็นครั้งแรกที่เขาแชร์การโหลด ใครจะบอกว่าราคาแถวนี้ไม่ดีเลย แต่ก่อนคนบอกว่าต้องมีของร่วมถึงจะทำเงินได้ แต่การร่วมโหลดก็คือเหนื่อยที่สุด ที่นี่มีแค่ท่อประปาไม่กี่อัน ตอนสั่งซื้อ ลูกค้าบอกว่านี่คือท่อที่จะต้องส่งคืน ใบแรกคือการโหลดท่อประปาที่หนาและใหญ่ หนาแค่ไหน หนาแบบนี้ อุ๊ย มันบังอยู่ เขาช่วยปิดประตูรถได้แล้ว มันใหญ่ขนาดนี้ นั่นคืออะไร น่าจะเป็นท่อเหล็ก ดูเหมือนจะหนัก2.5 ตัน แต่เขาดูเหมือนจะมากกว่านั้นรถแก๊สเอน ตอนนี้ผ้าใบก็ยืดขึ้นนิดหน่อย แต่ก็ใช้ได้ เอาไปแบบนี้แหละ ผ้าใบหลังสุดก็คลุมไม่หมด เขาแค่หวังว่าอย่าให้ฝนตก ไปกันเถอะ ตอนนี้ออกเดินทางไปที่ร้านโหลดของใบที่2อุ๊ย เขารัดเข็มขัดนิรภัยให้ดี เขารู้สึกว่ารถเอ็นมาทางนี้ ทุกอย่างเอน ใบที่สองอยู่ที่เมืองชิฟง แม้เขาจะอยู่ที่ชิฟง แต่ต้องเดินทางอีก200 กิโลเมตรไปโหลดของ แต่อยู่ในเส้นทางนี้2ใบ คือไปเมืองอันหยางในเหอหนานและเมืองเฮอเซอร์ในชานตง เมืองซานเซียนในเฮอเซอร์ เขาคิดมาตลอดว่านี่คือซานเซียน ตอนนี้ออกจากปารีส จากธงเหนือมาที่ธงใต้ปารีส แปลกที่พบว่ามองโกเลียมีหลายที่ที่เรียกว่าธง และถนนที่นี่ก็เหมือนกับในทิเบตมาก ในทิเบตเจอวัวยักษ์ขวางทาง ในมองโกเลียเจอแกะขวางทาง น่ารักจังที่หลงทาง ไม่แปลกที่หางานไม่ได้ ในมองโกเลียเจอการทำงานแบบ916ถูกแย่งไป ตอนเข้ามาในลินตง ทางหลวงดี โชคดีที่ไม่ต้องจ่ายค่าผ่านทาง แล้วตอน7 โมงนั่งถึงตัวเมืองชิฟง พอดีกับเวลาห้ามเข้า คิดว่าจะหลบไปทางข้าง แต่ก็ถูกกันไว้ วันนี้7 โมง 7 โมงครึ่ง 7 โมงครึ่ง อุ๊ย ไม่มีทางเลือก เขาจอดรถในที่ที่ อีก2 กิโลเมตรจะถึง เขาเจอเวลาที่กำลังจะไป ลุงคนนี้มาขวาง2 ครั้ง ไม่ให้ไป โอ้ ตอนนี้เขาโทรหาลูกค้า ดูว่าทางนั้นจะให้รถบรรทุกเล็กมาที่นี่ได้ไหม ที่นี่จะต้องรอถึง7 โมงครึ่งออก ได้ ตอนนี้แค่6 โมงกว่า ต้องรออีกชั่วโมงกว่า ตอนนี้เห็นว่าให้เขามาที่นี่ ไม่รู้เขาจะมาหรือเปล่า รถบรรทุกเล็กนี้เขามาแล้ว สินค้าชุดที่2คือแป้งบักหวีด ใช่ เสร็จแล้วก็สามารถไปได้แล้วนะ เสร็จแล้วก็ต้องจ่ายค่าขนส่งนะ โอ้ ดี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  ดี ขอบคุณ โอ้ เขาเกือบคิดว่าจะได้ไปแล้ว แต่พบว่าเวลายังไม่หมด ต้องรอถึง7 โมงครึ่ง ตอนนี้แค่6 โมงครึ่ง โอ้ งั้นเขาจะทำบะหมี่กินในรถ แถวนี้ดูไม่มีอะไรให้กิน น้ำเดือดแล้วน้ำเดือดแล้ว โอ้ เขาควรจะใส่เส้นบะหมี่ลงไปต้มไหม หรือควรเทน้ำออกไปแช่ไว้ เขาคิดอย่างละเอียดแล้ว ตัดสินใจจะเทน้ำลงไปในบะหมี่ เพราะแบบนี้เขาจะไม่ต้องล้างหม้อ เขาฉลาดจริงๆ โอเค ตอนนี้ 7:30แล้ว บะหมี่ก็หมดแล้ว ถึงเวลาต้องออกเดินทาง เริ่มนำทางแล้วเจ๋งมาก ทำไมคนข้างๆถึงเปลี่ยนตลอด ไม่ใช่คนที่เขาเลือกเหรอ ไปยังเมืองเฮอเซอร์ ระยะทางทั้งหมด 1,343 กิโลเมตร จากชิฟงขึ้นทางด่วน ไม่สามารถ เขาเกือบจะข้ามเขตแล้ว ต้องตรวจสอบอีกครั้ง ที่นี่แค่ตรวจบัตรประชาชนก็พอ ผ่านแล้ว ตอนนี้เขาออกจากมองโกเลียในอย่างเป็นทางการ มาถึงเขตเหอเป่แล้ว วิ่งเสร็จ 15 กิโลเมตรทางลงยาว จะถึงบริการ ให้ยังพักสักหน่อย นี่ไม่ใช่รถที่เขาเพิ่งเห็นเหรอ ทำไมมาอยู่ข้างหน้าเขาแล้ว ดูเหมือนจะพักสักหน่อย แวะไปห้องน้ำที่เบ่าตู บริการนี้มืดมาก ไม่มีไฟแม้แต่ดวงเดียวเข้าไป เทน้ำร้อนหน่อยว้าว ตอนกลางวันน่าจะสวยมาก ที่นี่ก็มีที่พักนะ มีเอกลักษณ์มาก ออกจากบริการ ฟ้าก็เริ่มมีหิมะตกโดยไม่มีสัญญาณใดๆ นี่มันหิมะตกหรือเปล่า แต่มันแค่ช่วงสั้นๆ แล้วก็หายไป พี่คนนี้เราใช้ผ้าคลุมเหมือนกันไหม ไม่เคยลองชิมน้ำในโลก จะรู้ได้อย่างไรว่าโลกมีรสเปรี้ยวและขม ชีวิตนี้ยาวไกล ต้องผ่านทั้งลึกและตื้น มีความเศร้าและความสุขมากมาย พลิกชีวิต ให้อภัยทุกอย่างก่อนนอน เลือกเวลาและโอกาส